ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พลอย เฌอมาลย์เคลียร์รักใหม่คบซ้อนคาบเกี่ยวรักเก่าจริงไหมพร้อมเผยสิ่งที่คลอดีนแฟนเก่าไม่ได้พูด มีหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะสำหรับพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์นะคะหลังจากที่รักหวานกับโต้งทูพีหรือว่าพิทวัฒน์พฤกษกิจนะคะอยู่ดีๆเนี่ยก็มีดราม่าจนได้กรณีที่แฟนเก่าอย่างคลอดีนอาทิตยาเครกนะคะออกรายการยังไงไหนเล่าทางช่องก้อยนัตตี้ดรีมชาแนลนะคะมีการพูดถึงเรื่องนอกใจว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้มากที่สุดทำบางส่วนนะคะพุ่งไปฟาดพลอยว่าเป็นสาเหตุที่เลิกกันกับคลอดีนเพื่อไปคบโต้งหรือไม่จนพลอยนะคะออกมาโพสต์ว่าเดี๋ยวจะออกมาพูดบ้างพร้อมกับแฮชแท็กแซบนะคะ not cool ทำสถานการณ์คุกรุ่นอยู่ไม่น้อยเลยนะคะล่าสุดในรอบปฐมนิทัศน์นะคะเปิดตัวภาพยนตร์ Heart of Stone ณ พารากอนซีนีเพล็กซ์นะคะชั้น 5 สยามพารากอนพลอยนะคะก็ขอเปิดใจทั้งเรื่องรักหวานฉ่ำกับโต้งทูพีพร้อมกับประเด็นร้อนเคลียร์รักใหม่คบซ้อนคาบเกี่ยวรักเก่าจริงไหมพร้อมเผยสิ่งที่อดีตแฟนคลอดีนไม่ได้พูดและเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าน้อยใจอีกฝ่ายเพราะว่ามีบางสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมา โดยพลอยนะคะแจ้งเรื่องคลอดีนตอนที่เลิกเป็นฝ่ายขอร้องตนเองไม่ให้โพสต์ซึ่งตนเนี่ยก็รักษาน้ำใจไม่อยากให้อึดอัดถูกสังคมจับจ้องจากกระแสเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดต้องบอกก่อนว่าความสัมพันธ์ของพลอยกับคลอดีนน้องเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคบหากันอยู่พลอยเนี่ยเลยไม่ได้อัปเดตใน IG บ่อยๆเพราะเขาเนี่ยเป็นคนขี้อายแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นเวลาพลอยจะโพสต์อะไรพลอยเห็นความน่ารักของเขาอยากจะโพสต์เขาก็จะขอให้ลบเพราะเขาเนี่ยบอกว่าไม่อยากมีพื้นที่ตรงสื่อเขาไม่ชินพลอยเองก็เข้าใจเขามาตลอดจริงๆแล้วเวลาคบกันพลอยเนี่ยก็ไม่ได้มานั่งอัปเดตอะไรทั้งสิ้นว่าอะไรยังไงโน่นนี่พลอยก็ไม่เคยพูดถึงหรือว่าอะไรจนวันที่เราเนี่ยตัดสินใจแยกทางกันพลอยเองก็มีการพูดคุยกับเขาแต่ก็อย่างที่บอกว่าพลอยเนี่ยไม่เคยอัปเดตเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่เคยพูดพลอยจบอะไรกับใครแล้วความรู้สึกส่วนตัวพลอยเป็นยังไงก็ไม่เคยพูดและเขาเองก็เป็นคนขอร้องพลอยว่าอย่าโพสต์อะไรได้ไหมพี่พลอยโสดแล้วเลิกกับคลอดีนแล้วคลอดีนไม่รู้จะวางตัวยังไงเราก็เข้าใจให้พื้นที่ส่วนตัวของเขาตรงนั้นเพราะถ้าพลอยมาโพสต์ความรู้สึกอะไรสักอย่างคนเนี่ยก็จะคาดเดาแล้วทีนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าโดนสังคมจับจ้องแล้วเขาจะรู้สึกอึดอัดทีนี้ต้องรักษาน้ำใจเขาด้วยก็เลยไม่มีการอัปเดตอะไรเกิดขึ้นที่หน้าฟีดของพลอยพลอยเสียใจพลอยเศร้าก็ไม่ได้มาเล่าเรื่องใน IG เลยคนก็คาดเดาไม่ออกไม่รู้ว่า1 2 3 4 5เป็นยังไงเมื่อไหร่อะไรมันก็เป็นข้อสงสัยอย่างที่ทุกคนเนี่ยสงสัยกันมาไม่คบซ้อนโต้งแน่นอนเพราะจบคือจบเรื่องมีไทม์ไลน์ไม่คาบเกี่ยวแน่นอนจบกันแล้วก็คือจบกันแต่พลอยเนี่ยเข้าใจนะว่าในฐานะคนอื่นที่มองทำไมพลอยเริ่มต้นเร็วพลอยก็เข้าใจประเด็นนี้นะแต่คือพลอยเนี่ยตกลงกันว่า จบแล้วก็คือจบ มันไม่มีใครรู้ว่าพลอยกับคลอดีนเนี่ยเราเดินทางกันมาถึงตรงนี้ มาถึงจุดๆนี้ได้ยังไง แล้วเราสองคนเนี่ยผ่านอะไรกันมาบ้าง ที่มันทำให้เราสองคนเนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้ได้ ถึงวันที่เราตัดสินใจว่าเราเนี่ยควรที่จะต่างคนต่างเดินทางไปเติบโต ต่างมีชีวิตของตัวเอง คือมันไม่มีใครรู้ใช่ไหม จริงๆพลอยเนี่ยไม่อยากจะบอกไทม์ไลน์ว่าเมื่อไหร่ แต่ว่ามันมีเหตุ มีขั้นตอนของมันที่อย่างที่บอก เส้นทางการเดินของเราเนี่ยมันมีเรื่องราว แต่บางคนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ระหว่างการเดินทางที่ผ่านมา ซึ่งพลอยเนี่ยไม่อยากพูด มันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่คือจบเมื่อไหร่มันจบแน่นอน และไม่มีการคาบเกี่ยว ช็อกไปออกรายการก้อยอรัชพร ถึงขั้นโทรศัพท์ไปหาก้อย กระแสถูกฟาดมาที่ตน ถึงบางอ้ออีกฝ่ายเนี่ยขอออกรายการเอง บอกพร้อมพูดเรื่องความรักแล้ว ตอนที่เห็นเขาออกรายการก็มีคำถามเยอะ พอเห็นน้องออกมาพูด เอาตรงๆพลอยค่อนข้างเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยเป็นคนขอพลอยว่าอย่าให้พลอยพูด เขาไม่อยากมีพื้นที่ในวงการบันเทิง ขอพี่พลอยตรงนี้ เราก็ให้เกียรติเขาให้พื้นที่เขานะคะ แต่พลอยเห็นแล้วพลอยเนี่ยก็ช็อกก็ได้มีการโทรไปสอบถามน้องก้อยว่า มันอะไรยังไง พี่ตกใจเพราะว่ากระแสเขาเนี่ยมันถูกตีมาอย่างนี้แล้วนะ ค่อนข้างตกใจแล้วก็เช็คก่อนว่ามันยังไง น้องก้อยก็บอกว่ารายการของเขาเนี่ยเป็นรายการที่ถามตอบเกี่ยวกับความรัก และเคยติดต่อคลอดีนไปนานแล้ว แต่เขาเนี่ยบอกว่ายังไม่พร้อม และคลอดีนก็ติดต่อกลับมาหาก้อยว่าวันนี้เนี่ยพร้อมแล้วที่จะออกรายการ ซึ่งพลอยเนี่ยค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ซึ่งบอกให้เราเนี่ยไม่พูด เราก็แบบนิดนึงแต่ด้วยความไปดูเทป เราเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องทั่วไป เป็นเรื่องรายการถามตอบเกี่ยวกับความรัก ความชอบอะไร ไม่ชอบอะไร รู้สึกยังไง มุมมองความรัก แต่ด้วยความที่ว่าเราเพิ่งจบกันไป ก็ถูกจับตามอง กลายเป็นตีกระแสข่าวที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงเรา มันก็เป็นสิ่งที่ว่าวันนั้นที่พลอยโพสต์เอาตรงๆนะพลอยไม่มีเจตนาจะฟาดเขาเลย ไม่ได้ฟาดอะไร ถ้ากระแสมันออกมาอย่างนี้ มันตีความออกมาแบบนี้ ว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้องพูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเอง และสิ่งที่พูดเนี่ยก็ไม่มีเจตนาจะทำร้ายเขาเลย และเขาเนี่ยก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอย น้องคลอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่าคลอดีนขอโทษนะเฮ้ยเป็นฝ่ายที่ส่งคลอดีนไปเข้าคอร์สฮีลใจ ถึงเลิกกันก็ดูแลอย่างดีที่สุด แต่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้พูด คนก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยดูแลเขาถึงที่สุด มันเลิกกันแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามคลอดีนได้เลย ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างโต เราเนี่ยก็ส่งตรงนั้นไปให้เขา คุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลถึงที่สุด ทำไมเขาไม่พูดว่าดูแลตรงนี้ เอาตรงๆน้อยใจเหมือนกัน น้อยใจ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำให้เขาบ้างไหม
เป็น in general แบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้สึกยังไงมุมมองความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ว่า มันก็ต้องเข้าใจว่าเราเพิ่งจบกันไปทีเนี้ยมันก็ถูกจับตามองถูกกลายเป็นตีกระแสว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงเราอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่พลอยคิดว่าเออเฮ้ยวันนั้นที่พลอยโพสต์เนี่ย เอาตรงๆนะพลอยไม่เคยมีเจตนาจะมาฟาดเขาเลย เพราะไม่ฟาดไม่ได้ฟาดเลยแต่คิดว่าเออถ้ามันกระแสมันออกมาอย่างนี้มันถูกตีความออกมาแบบนี้ว่าเราเป็นฝ่ายที่นอกใจ เราคงต้อง พูดอะไรบ้างเพื่อปกป้องตัวเองแต่สิ่งที่พูดเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาเลยแล้วเขาเองก็ไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายพลอยเหมือนกันเพราะว่าเขาว่าฝากน้องคลอดีนฝากบอกเพื่อนๆมาว่าพี่พลอยแบบคลอดีนขอโทษนะถ้ามันทำให้พี่พลอยต้องเดือดร้อนอะไรเงี้ยเพราะว่า ตอนนี้ก็คือ เราถูกตีความมาว่าเรานอกใจเขาทุกคนเข้าใจอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาขอโทษพลอยอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาก็ให้เพื่อนเขาโทรมาบอกว่าแบบเนี่ยคลอดีนฝากข้อความมาว่าแบบขอโทษนะอะไรเงี้ยถ้าทำให้มันแบบมันเป็นเรื่องมันกลับกลายเป็นแบบนี้เขาไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยพลอยก็บอกอ๋อไม่เป็นไร
และนักข่าวนะคะก็ขออัปเดตรักปัจจุบันกับหวานใจโต้งทูพีที่ดูสวีทหวานคลั่งรักกันหนักมาก สวีทหวานก็เป็นปกติค่ะ ความสัมพันธ์ก็ยังน่ารักดี เขินมันก็เป็นอะไรที่คาดไม่ถึง ก็เป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่ทราบเราเนี่ยก็รู้จักเขามาตั้งนานแล้ว แล้วก็มาในช่วงเวลาที่ถูกต้องเวลาที่โอเคแล้ว จริงๆก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ ถามว่าจุดไหนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าคนนี้แหละพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนได้เลย จริงๆพลอยเนี่ยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยรู้จักกันมาก่อนแล้ว เขาเนี่ยไม่ใช่คนแปลกหน้าที่เราต้องเริ่มทำความรู้จัก เขาเป็นใครนิสัยเป็นยังไง แต่นี่คือเรารู้จักเขามานานแล้ว เป็น10กว่าปีแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันก็น่าจะโอเคนะ ถ้าเปิดใจได้แล้วก็เป็นเพื่อนกันก่อนด้วย ก็ไว้เนื้อเชื่อใจตั้งแต่เขาเนี่ยเป็นเพื่อน ส่วนที่เขาบอกว่าปลื้มเรามานาน คนอื่นเนี่ยเขาก็มีไหม ถามว่าเขาเคยมาสารภาพไหม ก็รู้อยู่แล้วจะถามทำไม ก็เหมือนปลื้มในสถานะรุ่นพี่ไม่เคยบอกเขาเนี่ยพูดเชิงในแนวปลื้มผลงานในสิ่งที่ทำเธอเป็นผู้หญิงที่คูลดีนะ ชอบงาน เขาก็จะบอกแนวนี้มามากกว่า ไม่ได้แสดงอาการว่าชอบในเชิงชู้สาวหรือว่าอะไร เมื่อก่อนก็เป็นเพื่อน ชื่นชมในเรื่องผลงาน นิสัย แต่เขาเนี่ยไม่เคยทำอะไรให้เราเนี่ยรู้สึกในเชิงชู้สาว ไม่มีเลย จะรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันมาตลอดเปิดตัวทำเอาฮือฮา ไม่ได้เปิดตัวให้ฮือฮา แต่โตแล้วไม่นั่งโกหกหรือว่าให้คนเนี่ยลุ้นเสียเวลา คือไม่ได้จะเปิดซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ปิดอย่างที่บอก ก็คือเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะเชื่อว่าคนเนี่ยต้องเห็นอยู่แล้ว เวลาเราไปไหนมาไหน แล้วเขาเนี่ยก็โพสต์ก่อน รูปสุดท้ายที่เราไปดูคอนเสิร์ตที่พัทยางาน Rolling Loud ก็มีศิลปินเยอะแยะมากมาย ก็มีเขาด้วย เราก็ไปดู เราก็ไป backstage เขาก็ลงรูป งั้นก็โอเค ทำให้เป็นเรื่องปกติแล้วกัน คือจะมานั่งโกหกหรือว่าไปเรื่อยๆ ให้คนมารุ้นว่ายังไงมันก็เสียเวลา โตแล้วก็โพสต์ข้อความนิดหน่อยให้ไปคิดเอาเอง ต้องปรับตัวเพราะว่าถูกเลี้ยงดูต่างกัน ไม่เคยขอให้เปลี่ยน แค่พยายามเป็นคนที่ดีขึ้นของกันและกันก็พอแล้ว ต่อให้อายุยังไงก็ต้องปรับ เราเนี่ยถูกเลี้ยงดูมาต่างกัน ทุกคนไม่มีทางเหมือนกัน 100% ทุกอย่าง มันเนี่ยไม่มีใคร perfect พลอยก็ไม่ได้ perfect เขาเนี่ยก็คงไม่ได้ perfect 100% อยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะยอมรับข้อเสียของกันและกันได้ไหม ที่ผ่านมามันค่อนข้างโอเคเลยนะ เพราะว่าโตแล้วพลอยเนี่ยก็ค่อนข้างใจเย็น มันเลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่ายอมรับได้ แล้วก็มีในส่วนที่พลอยเนี่ยนิสัยไม่ดีเขาก็ยอมรับได้ แค่นี้ก็พอแล้ว จริงๆเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปขอให้ใครเนี่ยเปลี่ยนเพื่อตัวเรานะ แต่แค่เขาเนี่ยพยายามจะเป็นคนที่โอเคขึ้น เราก็พยายามเป็นคนที่โอเคขึ้นของกันและกัน ก็ดีพอแล้วค่ะ
เป็นเพื่อนกันมานานอย่างที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้จักเขามาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มามันในช่วงที่เวลาที่มันถูกต้องเวลาที่มันแบบโอเคแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะแต่ก็ happy ค่ะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ